พี่น้องมาเบิ่งโฮมนี่
จะดอกกระซับนี่
หลายค่ะ
เออ
กินไม่ออกเลย
เอาขึ้น
จุ้ม สีเดียวกัน
โอ้ย สี่ดอกเดียวกัน
สี่ดอกค่ะ
ออกเป็นจุ้ม ออกเป็นจุ้ม
ยุ้ม
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆท่าน มื้อนี้มาพ้อกันอยู่เทิงดอยสีต่ำๆ แม่นบ่สาวจันแรม
จ้า บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะ
ครับผม
พิกัดก็อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 ตุลา ปี 66 เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ปะพี่น้องลุ้นนำกัน เห็ดแดงเนาะสาวจันแรม
ก่อแดงค่ะพี่น้อง กำลังเป็นจุ่ม
ครับผม
หลายคนก็สิถามว่าอัน สาวจันแรมคือไปเก็บเห็ดไกลแท้อยู่พะเยา บ่แม่นเด้อค่ะ
สาวจันแรมอยู่พะเยา เป็นคนพะเยา
ก็บ่าวต้นเป็นคนพะเยา ครับ เกิดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
พ่อแม่เพิ่นก็ย้ายมาแต่อีสานพุ้นละ
จ้า แต่ว่าเขาก็เกิดที่นี่เลยเนาะ
ครับผม เว้าเหนือก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าก็คือสิเว้าบ่ถนัดเนาะ สาวจันแรม ไป มันมาแล้วบัดทีนี้พี่น้อง มาแม่สาวจันแรม มาเบิ่งของใหญ่
แดงกึ้งขึงเลย
แต่ดอกมึงนี่ พุ้นน่ะ
อุ้ย
งัด เออ ป้า
แดงกึ้งขึง
คือดอกงามแบบ
เดี๋ยวอันละครึ่ง พี่น้องมีก็ครึ่งเดียว
ดอกงามเทื่อละครึ่งบ่สาวจันแรม เออ เอามาประกอบกันสิได้ดอกหนึ่งพอดีพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งโฮมนี่
จักดอกกับสาวจันแรม
หลายค่ะ
โอ้ย สาวจันแรมทำไมพี่ตีงามแท้
นี่ดิ
เอ้ย โอ้ย สอง
บ่แม่นสองเด้ มีอีก
โอ้ย นี่สิหลายแท้สาวจันแรม
มีอีกนะคะ มีอีก
เดี๋ยวไปไหนต่อ
มาพี่ลงมาพี่
สาวจันแรมมันเบิ่งไว้เด้อพี่น้อง อู้
โอ้
ฝงลง
ฝงลงมาพี่
อุ้ย ก็สีงามที่ดอกนี่สาวเนี่ย ป้าที่เขาอยู่ของดอกนี้
ของพี่
เอ้าถ้าได้เบิดบ่ตาจะเล็บเลยนี่
อุ้ยมึงหันก็เห็นสองกลับมาเห็นสาม
สั้นแล้วกลับไปกลับมาสิบ่เต็มตาซะบ่สาวจันแรม
กลับไปกลับมาอีกแล้วบ่าวต้น คุณน่ะเรียงเลยเด้อบ่าวต้น
ไหน
นี่นั่นนั่นเห็นนะ จะสูงทั้งนั้นเลย
โอ้ตาล เอ้า
ไอ้ตูมนี่สาวยังไม่เห็นดอก
บ่ต้นเห็นบ่
เฮ้ยย่างกลับมาก็เลยไม่เห็น
มามาพี่น้อง จูมเพิ่นไหม
เนาะ
แต่จูบโอ้ย แต่ละดอกนี่ สุดๆไปเลยเนาะสาวจันแรม
สวยมาก
ความงาม
ว้าวจุ๋ม
อยู่ต่ำๆโอ้ย
พุ่นยังบ่สุดเด้อพี่น้อง ขาเพิ่น
ขาเพิ่นอยู่เลิกเนาะสาวจันแรม
บ่แม่น
เด้
ว่าเป็นเห็ดน้อย โอ้บาดแข็งนี่ครับพี่น้อง
ดวงนี้ เฮ้ย
ข้าวไข่ นี่แต่หนางาม
นั่น ซานใหม่บ่สาวจันแรมนี่
ซานนี่บ่เคยเห็นแต่เดียวเลย
กำลังเห็น
เดี๋ยวมาแดงจึงคืนอยู่
อยู่เป็นแปดเลยนี่พี่น้อง ดอกนี้ดอกนี้ ตรงนี้ขาตั้ม สองดอกไอ้น้องพี่น้อง เข้าไข่ พี่น้องเบิ่งขาอันนี้ไง หอมหอมเลยพี่น้องเลย อุ้ยดอกนี้พี่น้อง
ใหญ่จริงๆงัดไม่ออกเลย
เอาขึ้น จุปุบักไงพี่น้องนะ
โอ้ ไงค่ะ ไอ้
จ้า
สองจุ่ม
อุ้ ย
สีเดียวกัน
สีมันก็ออกสีส้มๆนี่ไงสาวเจ้า เพิ่นบ่ถือแดดบ่
ต่อต้น
ปาดพี่น้อง ดอกสาวแหลม
แดงจึงคืนเลย
จักดอกจักดอก
จึงคืนแดงจึงคืนพี่น้องเลย
เอาถามจักดอกก็บ่ปากที่สาวจนแล้วนี่
เอาท่านในหูอยู่
ฟ้าวจอบตั้งสิเก็บเห็ดไว้พี่น้อง โอ้ยสี่ดอกเดียวสัน
สี่ดอกค่ะ งามคักเนาะสีเพิ่นไหมพี่น้องแล้วทั้งขาก็ยาวๆงามคัก แม่บ่าวต้น
ไหน
จีหนึ่ง
อ๋อ มีอยู่บ่
อุ้ย แต่ว่าอันนี้ก็
โอ้ สองดอก
สองดอก
บักงาม
เออ ขาบ่ออก
ประเทศเอียงคือขาบ่ออกตากันนะ
ขาอันนี้อันเห็นบ่ คันเฮาบีไปเลยพี่น้อง อุ้ย
<laughs>
คันเฮาบีเลยกะแตงสิล่ะ
เฮ้ย ไปเบิ่งกันนะ ตาจะแนม
บีน้อยเด้
น้อยคือสิน้อยครับแท้ งานเห็นบ่ล่ะ
นี่เด้ เห็น โอ้ สีเราอยู่
แดงหวานเลยนะ
น้อยหน่อย
นี่ว่าสาวจันแรม
เลือดราคาเพิ่นนี่นะ
เรื่องเดียวอีกแล้วบ่
โอ้ย
นี่ไง เอามาบ่เบิด โอ้ย โอ้ย ออกบ่ได้ดอก
ออกบ่ได้
แต่เพิ่นก็ออกบ่ได้อยู่
นั่นนี่นะ
ติด
ติด
ติดใบไม้ โอ้ย ขาใหญ่ครับพี่น้อง
ตัวนั้น ขา มันแตกแล้วเนาะดอก พอแล้วพี่น้อง ด้วยละมื้อนี้
ทองคำ
ปาด งัดมันก็เด้อ อุ้ย
หักคน
หนักปุไปเลย โอ้ย เป็นทหารเด้อ มีรสชาติขม
ขมมากๆ
มาบ้าต้น ปาด
เพิ่นสิออกมางวดสุดท้ายคือออกจังได๋สาวจันแรม
เพิ่นหลงนี่นี่ นี่ นี่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งขาขนเด้อพี่น้อง เขาขาขนเนาะ
โอ้
เพิ่นเฒ่าไวๆเลยพี่น้อง
เนาะ เอาดอก เอายาก
เพิ่นว่าลอยแต่ยามใดบุ ลอยออกเป็นหมู่เสยพี่น้อง
ฝนตกดีเนาะ
โอ้โห กำหนึ่งเลยสาวจันแรม
มันมี
โอ้ มืนมืนมืน
บ้านใหม่ๆ ปาดขา
โอ้
นี่ ต้องปาดเลย
ใส่ละสาวจันแรม โอ้ย
เห็ดผึ้งเขาขาขนเด้อพี่น้อง พุ้น หมู่เพิ่น
ขาเพิ่นคือเป็นว่า
ขาเป็นเว้าอีกแล้ว ขาเป็นหนอน
กำลังแกงแซ่บๆ ยำนุ่มๆ พี่น้อง มีอีกนึง
อันนี้บ่แม่นเด้
เห็ดอีหยังวะน่ะ ปึ๊บ
นี่ ใช่ล่ะ
เห็ดสาวจันแรม
แกงหวานเถอะเด้อ เบิ่งอีหยังแน่ นี่อยู่แน่
นอนเองลิง
ยาวเขียนเลียด
สามดอกเลย ดอกแดง
เห็ดผึ้งซาดเด้อค่ะพี่น้อง
เอาเหยื่อ
คันขาแมง
ขมแน่นอน
ขมนิดๆ ค่ะ ต้องตัดออกค่ะพี่น้อง ว้าย ดอกนั้นแม่นหยังเน่าบ่
เน่าแล้ว นี่ดอกนึง
เหมือนมีใครมาเหรอ เนี่ย
อีกบานดอกนึงตอนนี้ ที่นี่เห็นบ่บาน
แม่นตัวอ่อนซ้อนเหรอ
ดอกนั้นมันเฒ่าแล้ว
ยุบเบิ่งเลยบ่
บ่ มีแต่สีแล้ว สีงาม
ยุบบ่ได้เลย
นี่
ขาแหม พี่ยังคนเก็บแต่ขา
ไปย่าง
โอ้ ดอกเดียวเลยเหรอ
มาเอาบักใหญ่ๆ เลย
สีงามเนาะ เล็กน้อยเลย
เพอเวอร์
สีงามมาก
ดอกงามดีครับเยี่ยม
ผึ้งชาติค่ะพี่น้อง ดอกบักงาม โอ้โห ขา
ขาเว้าบ่ โอ้ย
บ่เหลือ
โอ้ย เดี๋ยวเบิด
เดี๋ยวเบิด ใช่ละ
ขาเว้า
โอ้ย
เหลือแต่ดอก ออกเป็นจุ้ม ออกเป็นจุ้ม
ยุ้ม
โอ้
ยุ้มค่ะ มื้อนั้นบ่าวต้นได้บ่
ลาบ่
นี่ไง
โอ้ จุ่มเลย อีกหนึ่งจุ่ม
บางบางหน่อย
บางบาง เดี๋ยวมาต้นบางก่อน โอ้ สี่
โอ้ย งามจ้า งามแท้ๆ โอ้ ตรงนี้พี่น้อง สวยไหม
ไปหมดเลยนะ
บุ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ดอก มันเป็นลา เอาก่อน โอ้ นี่จุ่ม
ขาเป็นตัวใหญ่อยู่สาวแดง นาน หวานละตัว
อุปุ
ตุปุเลย บ่ได้
ป๊าด มันดอกใหญ่ขนาดดอกต้น
อ้วน
ป๊าด ยัง
มันอ่อนอยู่เลย
อ้วน
ไงอีกหนึ่งดอก
โชว์ความอ่อนไปเลย
ไปเดินทาง อยู่ไกลมาก
นี่พี่น้อง
ไกลกันโพด
อยู่ไกลกันเนาะ นั่น สามดอก โอ้ ขาสูง
โอ้
ข้าวไข่
ข้างทางด้วย
นี่ไง
กลางทางเลยเหรอพี่น้อง บ่แม่นข้างทางเลยอะ ทางย่างลง สิลงฮอดรถเลยพี่น้องนี่
หาเห็ดผึ้งจะเข้า
เป็นจังได๋สาวจันแรม พอได้บ่ก่อเห็ดผึ้ง ฮะ
ได้พี่น้อง
ได้หลายอยู่เด่นบ่
แต่ว่าเห็ดผึ้งก็ได้มาแต่อันนี้แหละเนาะ ว่าตัวเนาะ
ผลงานเฮาก็หลายเติบเด้พี่น้อง โอ้ย ย่างบ่ทันสาวจันแรมดอก <laughs> เอาจังได๋ต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิพาพี่พาน้องลงเมือก่อนเด้อ ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเนาะสาวจันแรม สำหรับคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป สาวจันแรม